อัดต่อจากคลิปที่แล้ว เพราะว่าตอนแรกมันมันยาวไปเราเลยจะอัดอีกใหม่ ไหวไหมปุ้น
ไหว แต่พอต้องมาช่วยปุ้นด้วยนะ เพราะปุ้นหิวจะตาย
ข้าปุ้นไอตัวมีปืนปุ้นยิงหมดแล้วเหรอ
ยัง
ตัวมีปืนยังไม่ได้ยิงสักตัวเลยเหรอ
เขาเรียกว่าเหลือน้อยมากอะ
แล้วเขาจะตายแล้วแหวะ
มดเต็มเลย
ใช่
ตายแล้วอ่ะปุ้น
เดี๋ยวปุ้นมาช่วยนะ
ปุ้นยิงจะต้องยิงตัวที่มันมีปืนก่อน ตัวที่ไม่มี
โอ๊ยปุ้นหิวจะตายแล้วปุ้นตายแล้ว
ไอ้ขนมที่เป็นขนมปังแถวๆมดเต็มเลยย่างไม่เป็นไรนะ
สำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแก่ช่อง kaphrao VS roblox เลยค่ะ บุยบุยหนึ่งจบเลยหนึ่งร้อยวันของเรา
แล้วเราได้ถึงวันข้างเนี้ยใช่ไหมเรา
ชุบดีไหม
ชุบอะไร
ใช้ลูกวักไหม
ได้ สบายสบายเดี๋ยวเดี๋ยวมุ้นต้องไปเอาแบนเดจมุ้นก่อน ถ้าไปเอาแบนเดจปุ้นหน่อยได้ไหม มันตายตรงไหนเนี่ย งง งงมาก
เราไม่อยากตายอีกรอบแล้ว
อัดคลิปอยู่เหรอ
อืม ตายอีกแล้ว
กระสุนหมด
ยิง
เอา
ยิง
เอาตาย
อ่ะ
เขา
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่อง kaphrao VS roblox นะคะ
ทำไมทำไม
บุยบุยแต่แต่ข้าวปุ้นชุบได้ไหม
ทำไม ไม่เอา
มา จบ